ลุยให้สุดแฮกเกอร์ตี้ป้องกันแชมป์สำเร็จตั้งเป้าชนซุปเปอร์เล็กกับรถถัง โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับเผยสุดปลื้มกับฟอร์มการชกที่เป็นไปตามแผน หลังคว้าชัยเหนือเวยลุยนะครับผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งจากจีนวัย สามสิบสาม ปีด้วยคะแนนเอกฉันท์นะครับในศึก ONE หนึ่งเจ็ดหนึ่งที่กาตาร์นะครับ ชัยชนะนี้นะครับไม่เพียงแต่ทำให้แฮกเกอร์ตี้ป้องกันแชมป์ตำแหน่งคิกบ็อกซิ่งได้อย่างเหมาะสมศักดิ์ศรี แต่ยังเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายกว่าเจ็ดปีของเวยลุยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในนักชกที่แข็งแกร่งที่สุดของวงการอีกด้วย รูปเกมสุดเข้มข้นจากสองนักชกระดับโลกนะครับ ศึกครั้งนี้ถือว่าเป็นไฟท์ที่ดุเดือดและมีคุณค่าทางเทคนิคสูงโดยเฉพาะในช่วงยกแรกนะครับที่เวยลุยนะครับออกมาสตาร์ทได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดยการเดินเกมบุกใส่แฮกเกอร์ตี้นะครับอย่างหนักหน่วง ใช้ความเร็วและพลังหมัดนะครับโจมตีอย่างต่อเนื่องจนทำให้แชมป์โลกต้องตั้งรับนะครับอย่างเหนียวแน่น อย่างไรก็ตามนะครับตั้งแต่ยกสองเป็นต้นไปแฮกเกอร์ตี้นะครับเริ่มปรับกลยุทธ์ใหม่ใช้จังหวะสวนกลับอย่างชาญฉลาดเน้นความแม่นยำและความหลากหลายของอาวุธนะครับในการทำลายเกมของคู่ต่อสู้จนทำให้เวยลุยนะครับ เข้าไม่ติดและถูกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อจบครบยกที่ห้านะครับกรรมการจึงชูมือให้แฮกเกอร์ตี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฉันท์ป้องกันตำแหน่งแชมป์ได้อย่างงดงามและยังแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการในการชกที่ครบเครื่องขึ้นกว่าเดิมครับ บทเรียนจากอดีตที่ผลักดันสู่ความสำเร็จ แม้จะคว้าชัยชนะในไฟต์นี้นะครับแต่แฮกเกอร์ตี้ก็ไม่ลืมที่จะย้อนกลับไปพูดถึงบทเรียนที่เคยได้รับจากความพ่ายแพ้ต่อซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเดียวกันเมื่อปีที่ผ่านมา ซึ่งเป็นไฟต์ที่เขาโดนน็อกในเวลาเพียง สี่สิบเก้า วินาที เขาบอกว่าผมได้บทเรียนครั้งใหญ่จากไฟต์ที่แพ้ให้ซุปเปอร์เล็กผมไม่อยากให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ผมและทีมงานโค้ช จึงทุ่มเทกับการวางแผนอย่างละเอียดเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่พลาดซ้ำสอง ผมเรียนรู้ว่าการชกอย่างใจร้อนสามารถนำไปสู่หายนะได้ และไฟต์นี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่ากลยุทธ์ที่ถูกต้องสามารถนำไปสู่ชัยชนะได้ กลยุทธ์และการเตรียมตัวที่สมบูรณ์แบบ เบื้องหลังความสำเร็จของแฮกเกอร์ตี้นะครับในครั้งนี้ต้องยกเครดิตให้กับคริสเตียนโนนะครับหัวหน้าโค้ชของเขาซึ่งช่วยวางแผนรับมือกับเวยลุยนะครับโดยอย่างละเอียดทุกกระเบียดนิ้ว แฮกเกอร์ตี้ได้กล่าวว่าเราวิเคราะห์เกมของเว่ยรุยอย่างลึกซึ้ง หลายคนคิดว่าผมจะจัดการเขาได้ง่ายๆแต่ความจริงคือเขาเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะการเป็นมวยซ้ายซึ่งเป็นความท้าทายสำหรับผมเพราะตลอดอาชีพผมคุ้นเคยกับการเจอมวยขวามากกว่า แฮกเกอร์ตี้นะครับได้อธิบายเพิ่มเติมว่าการเปลี่ยนแนวทางเพื่อรับมือมวยซ้ายไม่ใช่เรื่องง่าย เขาต้องฝึกซ้อมอย่างหนักและปรับรูปแบบการต่อสู้เข้ากับสถานการณ์ซึ่งท้ายที่สุดนะครับเขาก็สามารถรับมือกับปัญหานี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แฮกเกอร์ตี้นะครับก็ได้กล่าวว่าผมต้องใช้เวลาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างมาก การชกไฟต์นี้จึงมีค่ามหาศาลต่อผม เส้นทางข้างหน้ากับศึกที่รออยู่ แม้จะเพิ่งผ่านศึกหนักมาแต่แฮกเกอร์ตี้นะครับก็ไม่คิดว่าจะหยุดพักนานเกินไปเขามองไปข้างหน้าและพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่กำลังรออยู่ แฮกเกอร์ตี้ได้กล่าวว่าตอนนี้ผมยังมีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จ นั่นคือการป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งต่อไปและยังอยากกลับไปล่าเข็มขัดมวยไทยคืนมาด้วย เขารู้ดีนะครับว่าการเป็นแชมป์โลกในสองประเภทไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะมีนักสู้ระดับแนวหน้ามากมายที่พร้อมจะขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งของเขา แฮกเกอร์ตี้ได้ว่าผมไม่เคยปฏิเสธว่าต้องเจอกับใครผมเชื่อมั่นในเส้นทางที่เลือก และพร้อมเผชิญหน้ากับทุกคู่ต่อสู้ ไม่ว่าทางร่างกาย ไม่ว่าทางรายการนะครับจะว่าไม่ผมเจอกับใครผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เป้าหมายสูงสุด super fight ที่ทุกคนรอคอย เมื่อถูกถามว่าอยากเผชิญหน้ากับใครมากที่สุดในไฟต์ต่อไป แฮกเกอร์ตี้ตอบอย่างไม่ลังเลว่า ถ้าเลือกได้ผมอยากเจอซูเปอร์เล็กหรือไม่ก็รถถังจิตรเมืองนนท์อีกครั้ง ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อมอบความมันให้แฟนๆและจะทำให้ดีที่สุด ผมอยากทดสอบตัวเองกับยอดนักชกของโลก และพิสูจน์ว่าผมคือเบอร์หนึ่งอย่างแท้จริง ก่อนปิดท้ายตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมขอพักและฉลองชัยชนะที่กาตาร์ก่อนแต่หลังจากนี้ ผมพร้อมกลับไปลุยซ้อมอีกครั้งรอชมไฟต์ต่อไปของผมได้เลย จบคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปช่อง Remix Boxing ไว้นะครับขอบคุณครับ